สวัสดีครับวันนี้เรามา พูดถึงการวาด Fire vector แบบช้าๆนะครับ อันนี้ผมวาดวงกลมขึ้นมาแล้วก็ convert to curve นะครับเพื่อแปลงให้เขาเป็น เส้นจากตรงนี้นะครับเราตัดความสัมพันธ์ออก ทำเป็นลักษณะเหมือนกับเปลวไฟนะครับ ซึ่งการดัดนี่แล้วแต่เราจะดัด จากนั้นเราก็ใช้ตัวเดียวกันนี้นะครับย่อลง ตัวนี้เรา Copy ไว้ข้างๆแล้วก็ Copy ขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่ง แล้วขยายขึ้น เราอาจจะ คือตำแหน่งตัวนี้นะครับกับตัวนี้2ตัวนี้ต้องเท่ากันครับ และก็ลงสีเดียวกันเราจะลงเป็นสีแดง แล้วขอบนอกนี้ลงเป็นสีดำ ครับ นำไว้ข้างหลัง แล้วตรงกลางนี้ลงเป็นสีเหลือง จากนั้นเราใช้คำสั่ง blend นะครับ blend 2ชิ้นนี้เข้าหากัน มันจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันจะมีติดลายสีดำอยู่ นำลายออกเราก็จะเห็นว่ามันเป็น เราลากลงมานะครับเห็นไหมครับ จากตรงนี้เนี่ย เราก็ blend หาสีดำข้างนอก นำลายออก ทีนี้เรามาวางนะครับแต่การวางมิติการวางเนี่ย จะต้องให้ตัวสีแดง2อันเขาซ้อนกันผมยกตรงนี้แล้ว แล้วก็นำสีแดงยกเข้าไป Order to back เห็นไหมครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับมันซ้อนอยู่ข้างหลัง แล้วทีนี้เราจะดัดที่ตัวข้างนอกขอบนอกนะครับผมจะดัดทุนนะครับ แล้วเปิด Windows นะครับ Docker แล้วก็ Object Manager ขึ้นมาเราจะเห็นหน่วยที่ blend กันอยู่ครับดับเบิลคลิก เรามาจับตัวนี้เห็นไหมครับมันจะจับเฉพาะตัวนอก ย่อลง แต่เราจะไม่ทำโหนดเพิ่มนะครับจะใช้วิธีแค่ ย่อขยายหรือดัดเส้น ดัดตรงนี้นะครับ ถ้าเราทำการเพิ่มโหนดเนี่ยตัว blend จะเริ่มเสียครับเส้นมันจะเสีย ตัวนี้ตัวด้านในก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเรา ดัดเราต้องดัดคู่ของมันที่อยู่ของอีกตัวหนึ่งให้มันสนิทกัน แล้วก็นำไปไว้ข้างหลัง เราก็จะได้มิติของแสงเหมือนแสงไฟนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะดัดได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะเพิ่มมิติก็เพิ่มอีกนะครับ เรา Copy ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง เห็นไหมครับ แล้วก็จับเอาไว้ ทำการ ทำใสแบบ Uniform Fill ตั้งเป็น สัก 90 ตัวนี้มันจะใสมองทะลุไปข้างหลัง เราก็จะสร้างมิติได้ แต่ตัวนี้ต้องวางให้สนิท อย่าไปรบกวนตัวข้างหลัง อาจจะทำให้ตัวเขาใสลงไปอีก 99มันยังมีนะครับ มีส่วนของเขาที่ออกมา แต่มันจะใสมาก ทีนี้เราลองเพิ่มความใส เป็น 98 นะครับ มันก็มีส่วนของมันขึ้นมา จะมองเห็น ว่ามันมีลักษณะเหมือนกับไฟแตกออกไป ง่ายๆนะครับ ลองทำกันดูครับ